สำหรับผมผู้ที่มีธุรกิจอยู่แล้วนะครับผมหรือนะครับผมอยากมีธุรกิจนะครับผมแล้วก็มองหาช่องทางที่จะหาลูกค้านะครับผมทางผมเนี่ยมีช่องทางที่เรียกว่า ช่องทางออนไลน์นะครับผมซึ่งหลายๆคนก็บอกว่าแม่งก็ปกติอยู่แล้วว่าช่องทางออนไลน์เนี่ยนะครับผมคือผมมองว่าการตลาดมันจะมีสองช่องทางคือออฟไลน์กับออนไลน์นะครับผมซึ่งวันนี้ผมมานำเสนอช่องทางออนไลน์นะครับผมด้วยเครื่องมือนะครับผมที่เรียกว่าตัว Google อืมนะครับผมด้วยการทำโฆษณาผ่าน Google นะครับผมซึ่งการทำโฆษณา Google เนี่ยมันมีอย่างหลากหลายรูปแบบ มันจะไม่เหมือนกับ Facebook Facebook เนี่ยคือทำโฆษณายังไงก็ทำโฆษณาผ่าน Facebook แต่ Google เนี่ยมี Google มี YouTube แล้วก็มีรูปแบบที่เขาไปฝากโค้ดเอาไว้ตามเว็บไซต์อื่นๆ นั่นเขาเรียกว่า จี ดี เอ็น หรือ Google Display Network เออ นะครับผม ซึ่งในคอร์สผมเนี่ยนะครับผมมานำเสนอคอร์สที่นะครับผมผมจะมาสอนให้ทุกท่านเนี่ยสามารถที่จะทำโฆษณาเนี่ยนะครับผมได้แบบศูนย์ถึงร้อยคือจากที่ไม่มีความรู้นะครับผมกระทั่งไปถึงขั้น advance ที่เรียกว่าการสร้าง conversion อืมผมจะสอนคุณตั้งแต่การสมัครนะครับผมการใช้บัตรเครดิตเสมือน เพื่อไม่ให้ไปปะปนกับบัตรเครดิตคุณ และบัตรเครดิตเสมือนนี้เนี่ยสามารถที่จะตั้งค่าให้ตัดเงินต่อครั้งได้เนี่ยขั้นต่ำที่ หนึ่งพัน เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณยิงไปเนี่ยแล้วมันกินเงินคุณเกิน หนึ่งพัน เนี่ยแล้วมันจะตัดเงินเนี่ย มันจะตัดเงินคุณไม่ได้ และสุดท้ายเนี่ยโฆษณาเนี่ยก็จะหยุดการทำงานเป็นการ safety ไว้ และบัตรเครดิตเสมือนอันนี้เนี่ยเป็นการทำงานเหมือนบัตรเดบิต คือมันจะไปตัดเงินในวงเงินที่คุณเติมเข้าไป อืมนะครับผมแล้วก็ผมจะมาบอกคุณว่า Google Ads เนี่ยมันคืออะไรเออนะครับผมและมันเอ่อและผมเนี่ยจะโฟกัสที่ สาม ตัวก็คือ Search Display แล้วก็ YouTube แต่ผมเพราะว่าผมมองว่ามันมันเป็นการทำโฆษณาที่เหมาะกับธุรกิจทั่วๆไปมากที่สุดแล้วเออนะครับผมซึ่งเอ่อสำหรับผมเนี่ย Google Search เนี่ยก็เครื่องมือการทำการตลาดออนไลน์เนี่ย คือเครื่องมือการทำการตลาดอันดับหนึ่งของโลกนะวินาทีนี้สำหรับผมนะครับผมคือคือมันไม่มีอะไรที่ว่าลูกค้าเขาเข้าไปหาคุณ ลูกค้าเขาเข้าไปหาเขา seek เออมันไม่ใช่แบบอย่าง Facebook ที่เขาวิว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 แล้วคุณก็เอาโฆษณาไปแทรกอันนี้คือเขามีความตั้งใจอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าคุณจะต้องสกัดเอาคนที่เขาตั้งใจที่จะมีที่จะซื้อสินค้าอืมหรือว่าสนใจที่ธุรกิจนั้นจริงๆมากกว่ามาหาข้อมูลเฉยๆอันนี้นี่คือจุดตายนะผมซึ่งมันอยู่ที่การตั้งค่า อืมนะครับผมซึ่งการที่ว่าคุณจะตั้งค่าได้แล้วเนี่ยขั้นแรกเลยคุณต้องรู้ก่อนว่ามันคืออะไร ขั้นที่สองคุณต้องรู้ว่าใน interface ที่เปิดเข้ามาในตัวจัดการโฆษณาเนี่ยที่มันเป็นเหมือนแบบเหมือนเป็นแผง dashboard เลยเป็นแบบ แผน dashboard เครื่องบินเลยอะ นึกออกไหมครับผมมันมี โหเปิดเข้ามาเปิดเข้ามาเปิดเข้ามาเยอะแยะไปหมดคุณต้องรู้ว่ามันมีตัวไหนอะไรยังไงบ้างนะครับผมแล้วก็เอ่อเอ่ออันนี้เนี่ยคือ แทนที่คุณเนี่ยจะไปนั่งจับแพะชนแกะเองคือไปดูคลิปใน YouTube ซึ่งในซึ่งใน YouTube เนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยในเรื่องของ Google เนี่ยก็มีแต่สอนสมัครทั้งนั้น อืมนะครับผมหรือว่าคุณไปซื้อคอร์สเนี่ยคุณไปวัดดวงไปซื้อคอร์สเนี่ยผมพันเก้ามั่งสองพันห้าบ้างแล้ว แล้วเข้าไปเนี่ยเจอแต่สอนสอนแบบสอนสอนแบบสอนให้รู้ว่าว่ามันมีมันมันมันมีอะไรยังไงบ้างแต่ว่าในแต่ของผมเนี่ยผมจะบอกคุณเลยว่ามันคืออะไร มันมีอะไรยังไงบ้างและแต่ละอันมันทำงานยังไงเออนะครับผมและไม่ใช่การสอนที่ว่าเป็นแบบมาสอนด้วยสไลด์นะครับผมของผมเนี่ยเป็นแลบล้วนๆ เออนะครับผมมันนั่งงึมงำงึมงำให้คุณทีละเลย คนส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะสอนเป็นสไลด์เพราะอะไรเพราะว่ามันจะไม่หลุดไม่หลุดไปจากสิ่งที่เขาไม่รู้อืมนึกออกไหมครับผมแต่ของผมเนี่ยคือผมมากดกดให้คุณดูเลยเพื่อเพื่อที่คุณจะได้เห็นของจริงเพราะว่าผมเนี่ยเคยไปเรียนคอร์สที่มันเป็นสไลด์มามากผมซื้อคอร์สมันมากมายนะครับผมแล้วก็ผมมาถึงบางอ้อว่าดูสไลด์ให้ตายอ่ะคุณก็ทำไม่ได้หรอก เออเพราะว่าคุณไม่เห็นของจริงไงครับผมแล้วก็เมื่อเวลาที่คุณไปอยู่หน้าตัวจัดการโฆษณาจริงๆเนี่ยเออแล้วมันแล้วมันอันไหนวะแล้วมันยังไงวะแต่ถ้าเกิดคุณดูคุณผมกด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 ให้คุณดูอ่ะคุณจะเข้าใจอ๋อเฮ้ยอันนี้มันคืออันนี้จริงๆนะครับผมเพราะอันนี้เป็นสิ่งที่ผมเจอกับตัวมาแล้วอืมเนี่ยผมในในวาระที่ผมเอ่อเรียนแล้วก็ผมก็ไปนั่งเอ่อทำไปนั่งอึนอยู่ในที่ทำงานน่ะเออนะครับผมตำแหน่ง Media Buyer Digital Media Buyer ตำแหน่ง Ad Operation ตำแหน่งคนยิง ad อ่ะคนทำโฆษณาใน Digital Agency ผมก็ทำมาแล้วผมถึงได้เข้าใจผมถึงได้มาทำคอร์สตรงนี้นะครับผมแล้วก็ผมต้องการที่จะให้คุณเนี่ยตอนแรกเนี่ยผมก็กะจะทำ advance ไปเลยคือลุย conversion ไปเลย แต่ว่าพอผมมาทำแล้วเนี่ยเฮ้ยเอาตั้งแต่ศูนย์ถึงร้อยไปเลยม้วนเดียวจบไปเลยนะครับผมแล้วคุณค่อยไปเก็บตกเอาตามนึกออกไหมคราวนี้คุณไปดูคลิปใน YouTube อ่ะเออคุณจะอ๋อเฮ้ยอันนี้มันคือส่วนหนึ่งของศูนย์ถึงร้อยนึกออกไหมนะผมคุณจะมองภาพรวมออกเออนะครับผมภาพรวมเนี่ยเป็นอะไรที่ผมอีก็เคยอีนะผมมึงจะมาภาพรวมทำหาอะไรนะมีอะไรก็บอกมาเลยบอกกันมาตรงๆเลยนะซึ่งถ้าบอกไปเนี่ยแล้วคุณไม่เข้าใจภาพรวมคุณจะลำดับไม่ได้อืมจริงๆนะครับผมซึ่งอันเนี้ยผมถึงได้มาทำศูนย์ถึงร้อยตรงนี้นะครับผมซึ่งในคอร์สของผมเนี่ยก็อย่างที่ผมบอกนะผมมีสอนสมัครเลยซึ่งแป๊บเดียวสมัครแล้วก็ใช้บัตรสอนใส่บัตรสร้างบัตรเครดิตนะครับผมเสมือนใส่บัตรเครดิตเสมือนแล้วก็สอนแคมเปญโฆษณา Google Search Display แล้วก็ YouTube เนี่ยผมซึ่งผมมองว่าเป็นตัวหลักเป็นตัวหลักสำหรับธุรกิจทั่วๆไปที่จะมีโอกาสที่จะสร้าง awareness กับ conversion ให้กับธุรกิจได้นะครับผมและผมจะสอนคุณสร้าง conversion ผ่านตัว Google Tag อืมนะครับผมคือคุณจะต้องสร้าง conversion เนี่ยจากตัว Google Ads แล้วคุณต้องใช้ Google Tag Manager เนี่ยนะครับผมในการ trigger นะครับผมว่าให้มันให้มัน trigger คือทำงานรูปแบบไหนยังไงนะครับผมแล้วก็ส่ง conversion นั้นกลับมาอย่าง Google Ads คือมันจะได้ สอง อย่างคือหนึ่งเนี่ย conversion นี้เนี่ยคือคุณจะเอาไว้ไปเลือกลงวัตถุประสงค์ conversion กับสองเนี่ยคุณจะได้อีก metric หนึ่งในตัวในตัวจากการโฆษณาที่มันมีรายงานผลลัพธ์ อืมนะครับผมว่ารายงานผลลัพธ์เนี่ยนอกจากเอ่อคลิกนอกนอกจาก impression นอกจาก view นอกจากคลิก นอกจาก ซี ที อาร์ แล้วเนี่ยมันได้ conversion อะไรยังไงบ้าง นึกออกไหม นะครับผมคือมันได้อย่างอย่างเช่นอ่ะ conversion เนี่ยอะไร conversion เนี่ยหลักๆก็จะเป็น view page เป็น scroll depth แล้วก็เป็นคลิกปุ่ม อืมคุณจะดูได้ว่าแคมเปญนั้นเนี่ยมีคนมาดูหน้านี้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 กี่คน และหน้านั้นๆเนี่ยมีคน scroll ลงมาเนี่ยกี่เปอร์เซ็นต์ และหน้านั้นๆเนี่ยมันมีคนมาคลิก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 แคมเปญนั้นๆเนี่ยมันมีคนมาคลิกปุ่มที่คุณต้องการเนี่ยก็คือก็คือคุณสามารถสร้างเอ่อ conversion จากปุ่มนั้นๆ แล้วคุณก็ label name ว่าปุ่มนี้คือปุ่มอะไรปุ่มอะไร ซึ่งมันเป็นปุ่มที่คุณต้องการ <laughs> นึกออกไหมครับผม คุณสามารถดูได้จากตัวจัดการโฆษณาได้เลยเออครับผมก็สรุปตรงนี้นะครับผมว่าคอร์สผม จัดหนัก <laughs> จัดหนักเลยนะครับผมสำหรับคนที่ เอ่อสองอย่างคือหนึ่งคือเบื่อ เบื่อคอร์สที่แบบ สวยหรูดูแพง แต่ว่าดูไปแล้วก็เออมันมันเขาเน้นความสวยงามอ่ะเออเขาเน้นความเพลิดเพลินแล้วมันใช้งานไม่ได้ เออนะครับผมแต่ว่ามันก็อาจจะมีคนที่แบบเน้นความสวยงามด้วยแล้วก็ใช้งานได้จริงอันนั้นก็แล้วแต่เขานะครับผมแต่ว่าเออสำหรับผมเนี่ยคือผมจะแตกเออของผมจะไม่ใช่ลักษณะนั้นของผมเนี่ยคือแบบดิบเถื่อนเลย เนี่ยผมมานั่งกดให้คุณดูแล้วก็อธิบายจากประสบการณ์ของผมเลยว่าไอ้เนี่ยที่ผมไปทำมาเนี่ยมันคืออะไรแล้วมันมักจะมีผลลัพธ์อะไรยังไง เพื่อให้คุณได้เข้าใจในในตัว point นะ point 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 นั้นเลย เออในเข้าใจในการตั้งค่าตรงนั้นเลยว่าตั้งค่ามันคืออะไรตั้งค่ายังไง และมักจะได้รับผลลัพธ์ยังไง เออนะครับผมบอกกันตรงๆแบบดิบเถื่อนเลย ดิบดิบเถื่อนๆเลยนะครับผมเพื่อที่จะให้คุณเนี่ยมีโอกาสที่จะเข้าใจได้มากที่สุด ดูจบแล้ว get เลย เอาไปทำจริงได้เลย แล้วคุณจะไปเก็บตกจากพวกคลิปฟรีใน YouTube หรือไปซื้อคอร์สอื่นๆเนี่ยมันจะง่ายอืมนะครับผมแล้วก็ลากยาวไปถึงตัวขั้นเอ่อ advance ก็คือการสร้างโฆษณาไอ้การสร้าง conversion เลยนะครับผมแล้วก็อย่างที่ผมบอกนะครับผมย้ำว่าผมแลบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ กดตรงตรงกดกดของจริงให้ดูเลย ตรงๆงึมงำงึมงำกันอยู่ในนั้นเลยนะครับผมก็พยายามเพื่อให้คุณวัตถุประสงค์ของผมเนี่ยคือคนที่มาดูเนี่ยคือดูจบต้อง get ดูจบต้องทำได้นะครับผมก็ฝากไว้นะครับผมสำหรับใครที่สนใจนะครับผมก็ลอง inbox มาสอบถามรายละเอียดดูได้ครับ